ความเงียบสงัดที่กำลังปกคลุมชายแดนในยามรุ่งสาง ไม่ใช่ความสงบสุข แต่คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังกึกก้องที่สุดในรอบทศวรรษ เสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุกสินค้าที่เคยคำรามกึกก้องข้ามด่านคลองลึก หรือด่านถาวรบ้านคลองลึก วันนี้กลับแผ่วเบาลงจนน่าใจหาย มันไม่ใช่ภาพของการปิดพรมแดนด้วยลวดหนามและทหารราบเหมือนในอดีต แต่มันคือกำแพงที่มองไม่เห็น ก่อตัวขึ้นจากกระดาษเพียงไม่กี่แผ่น ที่ระบุคำว่า มาตรการใหม่จากกรุงเทพ สิ่งที่เรากำลังเห็นไม่ใช่การซ้อมรบ แต่คือการกระตุกเชือกที่ผูกรัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของพนมเปญให้ตึงเขม็ง เพียงแค่ขยับปลายนิ้วเบาๆจากฝั่งไทย แรงสั่นสะเทือนนั้นกลับรุนแรงราวกับแผ่นดินไหว ที่เขย่าโครงสร้างตึกระฟ้าในกรุงพนมเปญให้สั่นคลอนไปถึงรากฐาน คำถามที่ว่ามาตรการนี้กระทบมากแค่ไหน อาจจะเป็นคำถามที่เบาเกินไปสำหรับสถานการณ์นี้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ผลกระทบ แต่มันคือชะตากรรมที่ถูกกำหนดใหม่ โดยผู้ถือไพ่เหนือกว่าในเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ไร้ความปราณี เมื่อเรามองลึกลงไปในรายละเอียดของสิ่งที่เรียกว่ามาตรการจัดระเบียบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสินค้าที่เข้มงวดขึ้น การชะลอการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
หรือการทบทวนนโยบายแรงงานต่างด้าว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่มันคือยุทธศาสตร์ การล้อมกรอบโดยไม่เสียเลือดเนื้อ กรุงเทพกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนและเย็นชาที่สุดยังเพื่อนบ้านว่า ยุคสมัยแห่งการแสวงหาผลประโยชน์ฝ่ายเดียว หรือการใช้ประเด็นชาตินิยมมาปลุกปั่นเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองภายในของกัมพูชานั้น ได้สิ้นสุดลงแล้ว การที่ไทยเริ่มดึงเชือกทางเศรษฐกิจ ไม่ต่างอะไรกับการที่วิศวกรค่อยๆ หรี่วาล์วท่อส่งน้ำเลี้ยงที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเศรษฐกิจกัมพูชา พนมเปญอาจจะมีการเติบโตที่น่าทึ่ง มีตึกสูงระฟ้า มีการลงทุนจากมหาอำนาจภายนอก แต่ความจริงที่เจ็บปวดและไม่อาจปฏิเสธได้คือ สินค้าอุปโภคบริโภค พลังงาน น้ำมันเชื้อเพลิง และวัสดุก่อสร้างจำนวนมหาศาล ยังคงต้องไหลผ่านพรมแดนไทยเข้าไป เมื่อท่อลีเริ่มตีบตัน สิ่งที่ตามมาคือภาวะขาดแคลนที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบแต่รวดเร็ว ราคาสินค้าในตลาดพนมเปญที่เริ่มขยับตัวสูงขึ้น ไม่ใช่เพราะกลไกตลาดโลก แต่เป็นเพราะความไม่แน่นอนที่ถูกส่งผ่านมาจากฝั่งไทย สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าผลกระทบทางตัวเลข คือผลกระทบทางจิตวิทยาที่กำลังกัดกินความเชื่อมั่นของชนชั้นนำและกลุ่มทุนในกัมพูชา นักธุรกิจที่เคยเชื่อว่าตนเองมีสายสัมพันธ์ที่ดี หรือเชื่อว่าการเมืองจะไม่กระทบธุรกิจ วันนี้เริ่มตระหนักถึงความเปราะบางของตนเอง เงินทุนที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจกัมพูชานั้น เปรียบเสมือนปลาที่ว่ายอยู่ในตู้ แต่น้ำที่ใช้เลี้ยงปลานั้นกลับถูกควบคุมโดยก๊อกน้ำที่อยู่ในมือของไทย ความตื่นตระหนกไม่ได้แสดงออกผ่านการประท้วงบนท้องถนน แต่แสดงออกผ่านการโยกย้ายเงินทุน การชะลอโครงการ และเสียงกระซิบในห้องประชุมลับที่เต็มไปด้วยความกังวลว่า หากไทยเอาจริง เราจะอยู่ได้นานแค่ไหน นี่คือการทำลายขวัญกำลังใจในระดับยุทธศาสตร์ โดยที่กองทัพไทยไม่ต้องเคลื่อนรถถังแม้แต่คันเดียว ความหวาดระแวงเริ่มก่อตัวขึ้นภายในวงจรอำนาจของพนมเปญ เมื่อพวกเขารู้ว่าไพ่ใบสำคัญอย่างพลังงาน และโลจิสติกส์นั้น ไทยถือครองไว้อย่างเบ็ดเสร็จ การพึ่งพาท่าเรือหรือเส้นทางอื่น อาจทำได้ในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติ ต้นทุนที่พุ่งสูงขึ้นจะทำลายขีดความสามารถในการแข่งขันของกัมพูชาจนย่อยยับ เราต้องไม่ลืมว่าในสมรภูมิยุคใหม่ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือเส้นเขตแดนบนบก
เป็นเพียงข้ออ้างฉากหน้า เบื้องหลังคือการช่วงชิงทรัพยากร และความมั่นคงทางพลังงาน การที่ไทยแข็งกร้าวขึ้นในเวลานี้ ไม่ใช่แค่การตอบโต้ต่อวาทกรรมทางการเมือง แต่เป็นการวางตำแหน่งตัวเองใหม่ในกระดานอำนาจอาเซียน ไทยกำลังแสดงให้เห็นว่าตนคือประตูหลักของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง ใครก็ตามที่ต้องการเข้าถึงแผ่นดินใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องผ่านความเห็นชอบหรือความร่วมมือจากไทย การที่พนมเปญพยายามเป็นมหาอำนาจอื่นเข้ามาคานอำนาจ อาจดูเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาด แต่เมื่อถึงเวลาวิกฤต มหาอำนาจเหล่านั้นอยู่ไกลเกินกว่าจะส่งน้ำดื่มหรือไฟฟ้าข้ามทะเลมาให้ได้ทันท่วงที ในขณะที่สวิตช์ไฟและวาล์วน้ำมันอยู่ที่ชายแดนติดกันนี่เอง ความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และมาตรการของไทยในครั้งนี้กำลังตอกย้ำความจริงข้อนี้อย่างโหดร้ายที่สุด ภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของผลกระทบนี้ ไม่ใช่กราฟทางเศรษฐกิจ แต่คือแววตาของผู้คนตามแนวชายแดน แรงงานกัมพูชาหลายแสนคนที่พึ่งพาตลาดแรงงานในไทย เพื่อส่งเงินกลับบ้าน เริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคง พ่อค้าแม่ค้าที่เคยข้ามไปมาอย่างสะดวกสบาย เริ่มเจอกับกำแพงกฎระเบียบที่สูงขึ้น
ความมั่งคั่งที่เคยมองว่าเป็นเรื่องปกติ กลายเป็นสิ่งที่ต้องดิ้นรนไขว่คว้า นี่คือจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับรัฐบาลพนมเปญ เพราะเมื่อปากท้องของประชาชนเริ่มได้รับผลกระทบ ความชอบธรรมทางการเมืองก็จะเริ่มสั่นคลอน การปลุกระดมด้วยกระแสชาตินิยมอาจใช้ได้ผลในระยะสั้น แต่เมื่อคนเริ่มหิว โวหารรักชาติก็กินไม่ได้ แรงกดดันจากฐานรากจะย้อนกลับไปกระแทกผู้มีอำนาจข้างบน บีบให้พวกเขาต้องเลือกระหว่างศักดิ์ศรีที่กินไม่ได้ กับการยอมรับความจริงและปรับท่าทีต่อไทย การเดินพันครั้งนี้สูงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด และไทยกำลังถือไพ่ที่เหนือกว่าในเกือบทุกมิติ
นี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้งรังแกเพื่อนบ้าน แต่มันคือวิถีแห่งรัฐชาติที่ต้องรักษาผลประโยชน์สูงสุดของตนเอง ในโลกแห่งความเป็นจริง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ได้สร้างขึ้นจากดอกไม้และรอยยิ้ม แต่สร้างขึ้นจากดุลอำนาจ และการเคารพในขีดความสามารถของกันและกัน มาตรการของไทยคือการสอนมวยทางการทูตและการเมืองระหว่างประเทศชั้นสูง ให้เห็นว่าการเป็นพันธมิตรที่ดีนั้น ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเกรงใจ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การฉกฉวยผลประโยชน์ หรือการท้าทายในสิ่งที่ไม่ควรท้าทาย
การนิ่งเงียบของไทยในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการกระตุกเชือก เมื่อเชือกตึงขึ้น ทุกสายตาจึงได้เห็นความจริงว่า ใครคือผู้คุมเกม และใครคือผู้ที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในระบบนิเวศนี้ สิ่งที่พนมเปญกำลังเผชิญ ไม่ใช่แค่วิกฤตทางเศรษฐกิจชั่วคราว แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ความเจริญรุ่งเรืองของตนนั้น ผูกติดอยู่กับลมหายใจของไทยอย่างแยกไม่ออก การพยายามตัดขาดหรือสร้างปัญหากับไทย เปรียบเสมือนการเลื่อยขาเก้าอี้ที่ตนเองกำลังนั่งอยู่ ความเปราะบางนี้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างล่อนจ้อนผ่านมาตรการล่าสุด มันคือบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า ในเวทีโลกไม่มีที่ยืนสำหรับผู้ที่ประเมินกำลังตนเองสูงเกินจริง และประเมินความอดทนของเพื่อนบ้านต่ำเกินไป ช่วงเวลานี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ไปอีกหลายสิบปี หากพนมเปญไม่รีบอ่านสัญญาณนี้ให้ออก และปรับทิศทางลม ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลข GDP ที่ลดลง แต่อาจหมายถึงการถดถอยทางยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจกู้คืนได้ ท่ามกลางความตึงเครียดนี้ เราได้เห็นสัจธรรมของอำนาจที่ว่า ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
ไม่ใช่ผู้ที่ส่งเสียงดังที่สุด แต่คือผู้ที่สามารถควบคุมปัจจัยพื้นฐานของการดำรงอยู่ได้ ไทยไม่ได้ประกาศสงคราม แต่ไทยกำลังประกาศศักยภาพของการเป็นศูนย์กลางที่ไม่สามารถถูกมองข้ามได้ แรงกระเพื่อมจากชายแดนจะส่งผลไปถึงการตัดสินใจนโยบายในพนมเปญอย่างแน่นอน มันคือศิลปะแห่งการบังคับโดยไม่ต้องใช้กำลัง เป็นจิตวิทยาขั้นสูงที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องยอมจำนนด้วยเหตุผล และความจำเป็นทางความอยู่รอด และท้ายที่สุด บทเรียนนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับแค่ผู้นำ แต่มีไว้สำหรับเราทุกคนที่เฝ้ามองดูอยู่ ให้ตระหนักว่าภายใต้ความสงบราบเรียบ คลื่นใต้น้ำแห่งผลประโยชน์แห่งชาติกำลังทำงานของมันอย่างไม่หยุดยั้ง และผู้ที่เข้าใจกระแสนี้เท่านั้นที่จะสามารถยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางพายุที่กำลังก่อตัว เสียงแก้วไวน์ที่เคยชนกันในงานเลี้ยงสังสรรค์ระดับหรูหราของกลุ่มทุนในพนมเปญเริ่มมีเสียงที่แปร่งปราพลิกเพี้ยนไปจากเดิม ความมั่นใจที่เคยฉายชัดบนใบหน้าของเหล่าออกย่า และชนชั้นนำรุ่นใหม่ที่เพิ่งก้าวขึ้นมาเสวยสุขบนกองเงินกองทองกำลังถูกแทนที่ด้วยรอยย่นแห่งความวิตกกังวลที่ปิดไม่มิด เมื่อมาตรการจากฝั่งไทยไม่ได้เป็นเพียงคำขู่ในหน้าหนังสือพิมพ์
แต่เริ่มปรากฏเป็นผลกำไรที่หดหาย และต้นทุนที่พุ่งทะยานอย่างบ้าคลั่งในบัญชีงบดุลของพวกเขา สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดสำหรับโครงสร้างอำนาจในกัมพูชาตอนนี้ ไม่ใช่การขาดแคลนอาหารหรือน้ำมันในทันที แต่คือการขาดสภาพคล่องของระบบเงินตรา และทรัพยากรที่เคยหมุนเวียนอย่างลื่นไหลผ่านพรมแดนไทย เศรษฐกิจกัมพูชาที่ดูเหมือนเติบโตอย่างร้อนแรงในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เปรียบเสมือนเครื่องจักรขนาดมหึมา ที่ถูกปรับแต่งมาให้วิ่งด้วยเชื้อเพลิงเฉพาะทางจากไทย เมื่อสูตรเชื้อเพลิงเปลี่ยน หรือการส่งมอบถูกชะลอ เครื่องจักรนั้นไม่ได้แค่หยุดเดิน แต่มันกำลังจะพังทลายลงมาจากภายใน การที่ไทยกระชับพื้นที่ทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้ต้นทุนแฝงในการทำธุรกิจ หรือที่เรียกกันในวงการว่าค่าเคลียร์ทาง นั้นพุ่งสูงขึ้น จนธุรกิจสีเทาและธุรกิจชายแดนที่เคยเฟื่องฟู เริ่มไปต่อไม่ไหว และนี่คือจุดตาย เพราะเม็ดเงินเหล่านี้คือท่อน้ำเลี้ยงสำคัญที่ค้ำจุนบารมีทางการเมืองของผู้มีอำนาจหลายกลุ่มในพนมเปญ เมื่อท่อน้ำเลี้ยงเริ่มแห้งเหือด แรงกระเพื่อมจึงไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตลาดโรงเกลือ หรือด่านปอยเปต แต่มันลามไปถึงโต๊ะประชุมลับในทำเนียบรัฐบาล รอยร้าวเล็ก
ระหว่างกลุ่มอำนาจเก่าที่เข้าใจความสำคัญของความสัมพันธ์กับไทย กับกลุ่มอำนาจใหม่ที่ทะนงตัวในศักดิ์ศรี และเชื่อมั่นในพันธมิตรนอกภูมิภาค เริ่มปริแยกกว้างขึ้น สถานการณ์นี้กำลังบีบให้พนมเปญต้องเผชิญกับทางเลือกปีศาจระหว่างการยอมลดทิฐิ เพื่อประนีประนอมกับไทย เพื่อรักษาปากท้องของประชาชน หรือการเดินหน้าชนด้วยวาทกรรมชาตินิยม เพื่อรักษาหน้าตาผู้นำแต่ต้องแลกด้วยความพินาศทางเศรษฐกิจ ภาพตึกสูงระฟ้าในพนมเปญที่สร้างค้างไว้ หรือโครงการอสังหาริมทรัพย์หรูหราที่เริ่มร้างผู้คน คืออนุสาวรีย์แห่งความประมาทที่กำลังจะเกิดขึ้น หากสายป่านวัสดุก่อสร้าง และเงินทุนจากนักลงทุนไทย หรือคู่ค้าที่ใช้ไทยเป็นทางผ่าน เริ่มชะงักงัน เราต้องไม่ลืมว่าแม้มหาอำนาจยักษ์ใหญ่จะให้เงินกู้มหาศาลเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน แต่ลมหายใจรายวันของเศรษฐกิจกัมพูชา ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค และสินค้าฟุ่มเฟือย ล้วนหายใจผ่านจมูกของไทยทั้งสิ้น การตัดขาดจากไทยในทางปฏิบัติ จึงเท่ากับการกลั้นหายใจของตนเอง เพื่อหวังให้คนอื่นเจ็บปวด ซึ่งเป็นตรรกะที่วิปริตและนำไปสู่ความหายนะ ในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กว้างขึ้น
การขยับตัวของไทยครั้งนี้ไม่ได้ส่งสัญญาณแค่ไปยังพนมเปญ แต่กำลังส่งสัญญาณไปยังกรุงปักกิ่ง วอชิงตัน และเมืองหลวงทั่วอาเซียน ว่าไทยไม่ใช่แค่ทางผ่านที่ใครจะข้ามหัวไปมาได้ตามใจชอบ แต่ไทยคือผู้คุมประตูหรือ gatekeeper ที่แท้จริงของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง การที่กัมพูชาพยายามใช้ยุทธศาสตร์ดึงมหาอำนาจเข้ามาถ่วงดุลไทย อาจดูสวยหรูในตำราเรียนรัฐศาสตร์ แต่ในโลกความจริง เมื่อพายุมาถึง มหาอำนาจเหล่านั้นทำได้เพียงส่งร่มให้จากระยะไกล ในขณะที่ไทยสามารถเปิดหรือปิดหน้าต่างบ้านของกัมพูชาได้ทันที นี่คือสัจธรรมที่โหดร้ายของภูมิศาสตร์ที่เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ การที่ไทยเลือกใช้มาตรการ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว และค่อยๆ บีบผ่านกลไกปกติ อย่างกฎหมายและระเบียบราชการ คือการแสดงชั้นเชิงของการทูตแบบผู้ใหญ่สอนเด็ก ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามดิ้นไม่หลุด และหาข้ออ้างโต้แย้งในเวทีโลกได้ยาก เพราะไทยไม่ได้ละเมิดกติกา แต่ไทยแค่เลิกหยวนหยวน และกลับมาใช้กติกาอย่างเคร่งครัด ซึ่งเพียงแค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ระบบที่เคยหละหลวมของเพื่อนบ้านต้องล้มคลืนลง ความโกลาหลที่เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของชาวกัมพูชา
ไม่ใช่ความเกลียดชังต่อไทย แต่คือความหวาดกลัวต่ออนาคตที่ไม่แน่นอน เสียงบ่นพึมพำตามร้านกาแฟและตลาดสด เริ่มตั้งคำถามถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำที่พาประเทศมาสู่จุดอับนี้ ความเชื่อมั่นที่ว่ากัมพูชากำลังจะกลายเป็นเสือตัวใหม่ของเอเชีย เริ่มถูกกัดกร่อนด้วยความจริงที่ว่า เสือตัวนี้ยังต้องกินนมจากแม่เสือข้างบ้าน หากขาดแม่เสือไป ลูกเสือก็ไม่อาจมีชีวิตรอดได้ด้วยตัวเอง นี่คือการทำลายความชอบธรรมทางการเมืองที่รุนแรงที่สุด เพราะมันไม่จะโจมตีที่ตัวบุคคล แต่โจมตีที่รากฐานความเชื่อของสังคม เมื่อประชาชนเริ่มตระหนักว่า วาทกรรมความยิ่งใหญ่ที่ถูกป้อนให้ฟังทุกวันนั้น สวนทางกับความเป็นจริงที่ต้องพึ่งพาไทยในทุกมิติ ความศรัทธาจะเปลี่ยนเป็นความสงสัย และความสงสัยจะเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น ต่อผู้ที่พาพวกเขามาเสี่ยงภัยโดยไม่จำเป็น การเดิมพันครั้งนี้ของพนมเปญจึงไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ทับซ้อน หรือผลประโยชน์ทางทะเล แต่มันคือการเดิมพันด้วยเสถียรภาพของระบบการปกครองที่เพิ่งจะเปลี่ยนผ่านมือมาไม่นาน เมื่อสถานการณ์ดำเนินมาถึงจุดนี้ เรากำลังเห็นภาพของจุดที่ไม่อาจหวนกลับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาอาจจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วในระยะเวลาอันใกล้ ความไว้วางใจแบบเพื่อนบ้านที่เคยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้ ถูกทำลายลงด้วยเกมการเมือง และถูกซ้ำเติมด้วยมาตรการตอบโต้ที่เย็นชา ไทยได้ขีดเส้นมาตรฐานใหม่ขึ้นมาแล้วว่า ต่อไปนี้ความสัมพันธ์จะต้องอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ที่แลกเปลี่ยนกันอย่างเท่าเทียม และเคารพซึ่งกันและกัน ยุคสมัยของการขอฟรีหรือตีกินได้สิ้นสุดลงอย่างถาวร พนมเปญต้องเรียนรู้ที่จะยืนด้วยขาของตัวเองจริง ๆ หรือไม่ก็ต้องยอมรับสถานะที่แท้จริงของตนในลำดับชั้นอำนาจของภูมิภาค การดิ้นรนขัดขืนความจริงนี้มีแต่จะทำให้เจ็บปวดมากขึ้น เหมือนปลาที่ยิ่งดิ้นในตาข่าย ก็ยิ่งถูกรัดแน่นจนขาดอากาศหายใจ ฉากทัศน์ต่อไปที่เราจะได้เห็น คือการที่กัมพูชาต้องวิ่งวุ่นหาทางออกทางการทูตอย่างสิ้นหวัง พยายามเจรจาหลังฉากเพื่อขอให้ไทยผ่อนปรน แต่ครั้งนี้ราคาของการผ่อนปรนจะแพงกว่าเดิมหลายเท่าตัว เพราะมันไม่ได้จ่ายด้วยเงิน แต่ต้องจ่ายด้วยความเกรงใจ และการยอมรับเงื่อนไขที่ไทยจะเป็นผู้กำหนดแต่เพียงผู้เดียว ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงที่ใครชนะหรือใครแพ้ในเกมอำนาจ
แต่มันจบลงที่บทเรียนทางมนุษยธรรมอันลึกซึ้ง เราได้เห็นแล้วว่าอำนาจของรัฐชาติ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนรถถัง หรือความดังของเสียงตะโกนด่าทอ แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างความมั่นคง และกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนของตน การที่ผู้นำเลือกใช้อารมณ์ หรือความทะเยอทะยานส่วนตัว มานำหน้านโยบายต่างประเทศ คนที่ต้องรับกรรมไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ในรถลิมูซีนกันกระสุน แต่คือแรงงานตัวเล็กๆ พ่อค้าแม่ค้า และชาวบ้านตามตะเข็บชายแดน ที่ต้องตื่นมาพบว่า วิถีชีวิตของพวกเขาถูกทำลายลงเพียงชั่วข้ามคืน ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของชาติ ไม่ใช่การข่มขู่เพื่อนบ้าน หรือการอวดอ้างศักดิ์ศรีที่จับต้องไม่ได้ แต่คือการมีความรับผิดชอบต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ ทั้งในและนอกพรมแดน ไทยได้แสดงให้เห็นถึงอำนาจที่แท้จริง อำนาจที่นิ่งสงบ แต่ทรงพลังดุจภูผา และในขณะเดียวกัน ก็ได้มอบบทเรียนราคาแพงให้เพื่อนบ้านตระหนักว่า ในโลกที่เชื่อมโยงกันนี้ ไม่มีใครสามารถอยู่ได้อย่างโดดเดี่ยว และการเคารพซึ่งกันและกัน คือเกราะป้องกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุด มนุษย์เราอาจสร้างเส้นพรมแดนขึ้นมาแบ่งแยกดินแดน แต่เราไม่อาจแบ่งแยกความจริงที่ว่า
ความทุกข์และความสุขของเรานั้นผูกโยงกันด้วยสายใยที่มองไม่เห็น และเมื่อใครคนหนึ่งกระตุกสายใยนั้นด้วยความขาดสติ ความสั่นสะเทือนย่อมส่งผลถึงทุกคนอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้